และในที่สุดผลการแข่งขันก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อย ทั้งสองทีมก็เสมอกัน จนทำให้ต้องมีแมตช์ตัดสิน และผู้ที่แพ้ในเกมนี้จะต้องถูกลงโทษ
เดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับว่าใครจะเป็นผู้ชนะไปนะครับ ทีม A พร้อมไหม ทีม B ครับ ถ้าพร้อมแล้ว 1 2 3
เอาเป็นกรรมการไงล้มซะเองล่ะครับหนุ่มไทม์หมดสภาพเลย อายเขาอายเขา เอายังไม่ทันถึงไหนเลยก็ล้มซะแล้ว แววแพ้เห็นเห็นมาเลยนะขอบอก
เอาเร็ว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  เร็วเร็ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บขา โอเค
ทำอย่างนี้เว้ย เดินอย่างนี้
แพนครับ มาเรียนเดินตอนนี้จะทันไหมเนี่ย เกมจบไปแล้ว
You Channel, Thailand's #1 music television.